เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย
เป็นต้นไม้ที่ จะมาปลูกวันนี้นะครับ
เพื่อฟ้าดิน
ก็หลายร้อยต้นอยู่นะครับ
ของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน
ก็ปลูก ไม่เยอะครับปลูกในป่าช้าของบ้านสวายนะครับ
ของคนไทย
บ้านสวายตำบลดองกระเม็ดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นไม้ยางนาไม้ตะเคียนไม้แดง ลำดวนแล้วก็ต้นมะขามนะครับมะขามป้อม ก็พันไม้ก็ได้มาจากกรมป่าไม้ภูสิงห์นะครับ มาทีนี้มีสายสายเขียวของเราก็เลยได้มาทำการปลูกเสริมปลูก ให้กับหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านนะครับผม
ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล
สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ผมช่องวสันต์ดาวเทียมกับรายการ
สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
คนกับป่านะครับได้มาอยู่ที่บ้านสวายตำบลดองกระเม็ดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
คนสร้างงาน
วันนี้เรามาปลูกป่า ปลูกป่าเป็นป่าชุมชนนะครับ เล็กๆพื้นที่ประมาณสองไร่นะครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าป่าช้านะครับ เป็นป่าช้าเก่าที่ฝังศพที่ เผาศพคนตายนะครับ ก็เป็น พื้นป่าที่อนุรักษ์เอาไว้นะครับ ประมาณสองไร่กว่านะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางสพขุขันธ์นะครับ ท่านผู้กอง พัชระนะครับ พัชระใจดีนะครับ ให้ความสนับสนุนต้นไม้มากับพี่มหาการกรูปี เจ้าของสวนพร้อมเพลครับ วันนี้มาพาพี่น้องปลูก ต้นไม้กันนะครับ ครับนี่ก็เป็นการ ปลูกป่าครับปลูกป่าในที่สาธารณะนะครับ เป็นป่าช้าเก่าครับ แต่ว่าปลูกให้ ร่มรื่นปลูกให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพระมาจิตอาสาหน่อยลบลบลบเอาพระมาจิตอาสา
เอาถ่ายถ่ายให้ อ่า อ่า
ลบลบลบนะ
อ่า
โอเคครับ ตรงลึกนะ
ถ่าย
เด็ดเด็ด
เจ้ามองนี่นะ
ไหนของเรานี่นี่นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูส่งไปในไลน์ให้
หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งให้ครับ
หนึ่งสอง
ดอกหัวหน้ามองมองมองดินเอาเหอะ
เอา
ได้ไหมคะ
ได้แล้ว
โอเค ขอบคุณครับหัวหน้าขอบคุณทุกคนทุกคน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
จำไว้เด้อตัวเจ้าของพอดีครับ
มีมีนัดมีนัดต่อย
จำได้สองปลูก
สวัสดีจำไว้เด้อผูกตรงไหนอ่ะ
นี่มาตัดถูกต้นไหมเนาะ
อย่าอย่ามาตัดตอนที่มีน้ำออกนะ
โอ้ยมึงดำเด้อไม่ไล่ซอสเต็มตรงนี้ไล่ โอ้ไล่สดแล้ว
ไม่ออกง่ายหรอก
มันหมดคลังขโมยรถบัตร
เอาปลูกเลยครับ
อ่าปลูกเลยครับ
มันบะแหก
อ่าพี่การบอกวิธีปลูกหน่อย ปลูกยังไงจะให้มันตาย
เอาปลูกยังไงไม่ให้ตายเอานะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่า
ปลูกวิธีปลูกนะครับฟังวิธีปลูก
ปุ๋ยไอ้ถุงดำที่นี้มันสามารถย่อยสลายได้ แกะครับแต่เราต้องฉีกตูดก่อนแล้วก็พวกรากที่มันงอน่ะดึงให้มันนี่เลยเด็ดมันนิดนึงมันจะไม่ตายหรือดึงออกก็ได้ฉีกก็ได้ไม่ฉีกก็ได้แต่ตูดมันต้องฉีกออกแล้วดูรากมันงอไหม
แต่ถ้าไม่มีคนรดน้ำนี่ ไม่ต้องฉีกครับตัดตูดได้เลยตัดตูดแล้วก็ปลูกเลย
อ่า ตัดเลยเลย
ก็คือมันจะไม่ตายครับ
มันจะไม่ตายเพราะว่าไอ้ผงตัวนี้มันสามารถย่อยสลายได้ปีสองปีเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันจะไม่ย่อยสลายนะครับ
ครับ เรา ก็ ก็คือเราเราไม่ต้องไม่ต้องเอาถุงออกไงตัดแค่ตูด
ตัดแต่แกะแต่ตูดออกแล้วดูราก
เอามีดตัดแค่ตูดออก แล้วปลูกเลยครับ
ปลูกเลย
มันจะไม่ตายนะครับ
อ่า
ไม่ต้องออกครับ
มันแต่เพราะว่ามันย่อยสลายได้เดี๋ยวนี้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันดินมันไอ้ถุงปุ๋ยไม่ย่อยสลายนี่ย่อยสลายได้
ห่างทีแล้วแต่จะปลูกเด้อเอาเอามีดมีมีดมาครับมีดนี่มีดมีดตัด
ห่างทีแล้วปลูกครับ เพราะว่าถ้า
พอมีมีดตัดถุงรอเลยครับ ตัดตูดรอครับตัดแค่ตูด
ตัดตูดตัดตูด
อันนี้เอานี่ตัดแล้วเอา
ตูดภายใน
เอออย่างเงี้ยก็ได้แกะก็ได้
แกะแกะก็ได้ครับเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่เหนียวหรอกเนี่ยเสียได้แกะได้
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
ครับเพราะว่า
แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
ท่านอบตก่อนครับ
เพื่อฟ้าดิน
เอาคุณแม่บอกเอา
ของคนไทย
อันนี้เป็นป่าช้าบ่ครับ
เป็นป่าช้าค่ะ
ป่าช้าครับ
ป่าช้าไม่มีพื้นที่เยอะไหมครับประมาณกี่ไร่
พื้นที่ประมาณ สองไร่
สองไร่เนาะ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ทำประโยชน์อะไรบ้างครับตรงป่าช้าตรงนี้ ตรงป่า
ก็ พอแต่เดินได้ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะมาทำอยู่ตอนนี้ให้เป็นประโยชน์คือปลูกต้นไม้
ครับ ครับ
ให้เป็นประโยชน์กับสังคมกับ
ครับ ครับ
ประชาชนกับชาวบ้าน
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าเราทำตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็คือสองไร่นี่บริเวณสองไร่นี่ก็คือปลูกป่าไว้
ปลูกป่าไว้
บางทีเราจะจะได้เก็บเห็ดเก็บอะไรเนาะ
ได้ค่ะ
อ๋อครับแล้วก็มีการปลูกป่าดูแลดีๆแล้วก็จะมีการเอ่อบางทีตัดกิ่งสางไปทำฟืนอะไรก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช้ประโยชน์ร่วมกันในภายในหมู่บ้าน
ค่ะคือสำหรับคนในหมู่บ้านนี่คือทำได้เอาได้
อ๋อครับ ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่าครับพื้นที่สองไร่ก็ไม่เยอะไม่มากนะครับพอดีพอดีดูแลง่ายเนาะท่าน <laughs> ครับผม
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
อันนี้ก็คือต้นต้นที่เกิดเองเนาะพ่อลุงเนาะ เป็นลูกของของไอ้ต้นยางนาตรงนี้แต่ผมนึกว่าต้นกระบากเลยนี่
แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
อันต้นยางเป็นยางขาว ต้นสีขาว
เพื่อฟ้าดินอันสดใส
เออผมว่าอ่านเป็นยังไงนี่ออกเป็นสีขาวผมนึกว่าต้นกระบากมันขาวๆเหมือนกัน
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
นี่เป็นต้นไม้เก่านะครับต้นไม้เก่าที่เกิดอยู่ตรงนี้โดยที่ชาวบ้านไม่ได้ตัดถางออก เป็นต้นยางเป็นยางนายางขาวนะครับส่วนมากจะเป็นยางขาว
พอแล้วเราจะกลับไปปลูกตามกันแทเราไม่ได้นี่
จะเป็นยางขาวนะครับตรงนี้
เราไปดูบางอะไรที่ไหมเขาทำกันแทเนี่ยเขาไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
มันได้ปุ๋ย
ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล
แต่ทุกคนไม่เข้าใจคิดว่ามันงามเพราะเราไปใส่ปุ๋ยเพิ่ม
สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
เบียร์กระใสกี่ครับไรเนาะ
ครับท่านผู้กอง
คน
อ่า
ครับ
สร้าง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ จากช่องประสานดาวเทียมวันนี้กับคนรายการคนกับป่า
อ่าวันนี้ได้มีโอกาส
กลับมา กลับมาเจอเจ้าของโครงการ
มา ร่วม
ดีๆ
ครับร่วมกับชุมชน
คุยอะไรกับพี่น้องมิตรสายสายเขียวหน่อย
ครับวันนี้ได้มีโอกาสอ่าร่วมกับชุมชนบ้านสวายนะครับ มา อ่าปลูกป่าในป่าแต่ที่สาธารณะป่าชุมชนนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ใน เพื่อให้เป็นไม้ใช้สอยหรือไม้ เพื่อ อ่าความ ชุ่มชื้นนะฮะเพื่อรักษาโลกร้อนเพื่อ
ครับ เป็นโครงการคืนป่าให้แผ่นดินด้วย
อ่ะ รับผมครับครับ
อ่าตอนนี้โครงการนี้จากโครงการของสป.ขุขันธ์หรือว่าโครงการ
ครับต่อเนื่องจาก โครงการ ชุมชนยั่งยืนครับเป็นช่วงส่งต่อความยั่งยืนก็พาพี่น้อง
อ๋อครับ
ชุมชนให้ร่วมกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับผมครับ
ครับขอบคุณครับผม
ใส่ถุงมือหน่อย <laughs> ไม่ได้เตรียมถุงมือมาเลย
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับผมผู้ใหญ่เนี่ยเนี่ยวันนี้ขออนุญาตลงยูทูบว่าไอ้วันนี้กิจกรรมอะไรครับถามก่อนเริ่มต้น
กิจกรรมของ ชุมชนยั่งยืนบ้านสวายนะครับ
สวย
ทางเจ้าหน้าที่เขา จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้
อ๋อ อ่ากิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่ออะไรเราปลูกต้นไม้แล้วเพื่ออะไรครับ
เพื่อเป็น ร่มเป็นอะไรเป็น
อยู่
ประโยชน์หลายอย่างครับ
อ่าประโยชน์เป็นอาหารวันข้างหน้าให้ลูกหลานเราอีกนะครับแล้วเราไม่ได้แม้กระทั่งมดแดงเห็ดเนี่ยไหมเยอะถ้าเราอยากมาใส่เพิ่มไหมเมื่อกี้มีอะไรองุ่นป่าเราอีกเนาะเนี่ยผู้ใหญ่
ยืนยืน
ไหนถึงไหนอ่ะ
อ่าเนี่ยก็อยาก ผู้ใหญ่เคยจะชวนเชิญให้ ไอ้พี่น้องเราปลูกต้นไม้ตามคันแทไหม
ก็อยากเชิญชวนครับ
อ่าเพราะว่าเราได้ประโยชน์เราขายได้ให้ลูกหลานแล้วข้างๆเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพราะเราคิดแบบสมัยโบราณคืออะไรครับว่าข้าวมันจะงามที่จริงมันไม่ใช่ อ่าแล้วก็เวลากิ่งไม้มาอีกเราอะไรทำสาวไปเผาถ่านอีก
ตัด
เผาถ่าน
แต่งกิ่ง
แต่งกิ่งเพื่อไปเอาอะไรเผาถ่าน
ทำถ่านทำฟืน
ทำฟืน
หุงข้าวทำกับข้าวได้ค่ะ
อ่า ครับลดลดอะไรครับลดค่า
ลดการใช้จ่าย
ใช้แก๊สเดือนเท่าไหร่เดือนละห้าร้อยใช่ไหม
ห้าร้อยค่ะ
เออแล้วถ้าเราทำเก็บน้ำส้มควันไม้อีกมาไล่แมลงได้อีกปลอดสารเคมีอีกใช่ไหมครับ นั่นแหละ
เอาอย่างถามความรู้สึกของผู้ใหญ่บ้านที่ว่ามาอยู่มาอยู่ในจุดนี้ก็คือเป็นป่าชุมชนใช่ไหมครับป่าชุมชนแล้วก็
ป่าชุมชน
ครับประมาณพื้นที่ประมาณสองหรือสามไร่ถึงไหม
ประมาณ สองไร่
สองไร่ถึง
สองไร่ สองไร่ที่ประมาณนั้นนะครับ
กว่าเนาะ ก็เป็นการอนุรักษ์ไว้เพื่อชุมชนบ้านสวายโดยตรง อ๋อครับ
เป็นป่าดั้งเดิมครับที่
ป่าดั้งเดิม ครับ แล้วตรงนี้ถ้าเราจะทำประโยชน์อย่างอื่นได้ไหมหมายถึงว่าทำเป็น
ก็ อันนี้แล้วแต่คอยดูงบประมาณก่อนว่า จะทำอะไรได้บ้างครับก็
อ๋อครับตอนนี้ก็
น่าจะทำได้ถ้า ทำให้สะอาด ทำ
อ๋อครับคือตัดสางออกให้มันเป็น
เป็น
เหมือนสมมติว่าเราปลูกต้นไม้ปุ๊บให้มันเป็นสถานเป็นที่เรียนรู้เรื่องเรื่องธรรมชาติเรื่องอะไรได้
ที่ชุมชน แหล่งพักผ่อนธรรมชาติตามธรรมชาติ
ไม่ครับพักผ่อนได้อีกโอ้นะเป็นแหล่งพักผ่อนลูกหลาน
อ๋อครับ มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ
อ่าผมมองเห็นอาหารชั้นสูงแล้วเนาะ อาหารชั้นสูงนั่นนะฮะเห็นแล้วเห็นไหมเนี่ยอะไรใต้ดินก็มีใช่ไหมครับเออขายไหมถ้าเราทางพวกไอ้พวกที่เป็นหนามออกดีเห็นไหมเราก็ได้ประโยชน์เยอะทั้งชุมชนมาร่วม
มันอยู่ด้วยกันได้
ทางออกให้มัน
อ่าแล้วปลูกอะไรเอากระชายดำกระชายอันนี้มาลงอีกเป็นสมุนไพรที่ช่วยยิ่งปัจจุบันนะ ชาวบ้านเราเป็นอะไรนะไขมันในเส้นเลือดเยอะแล้วพอเกิดอะไร เส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้
อ่า ใช่ครับแล้วเราไป ไปต้มกิน แต่บางคนใช่ไหมเข้าใจผิดว่าชายดำหรือโดมไม่รู้มันทำอะไรนะทำไมตัวนั้นเป้งปึ้งแต่จริงมันคือไปละลายไขมันในเส้นเลือดนี่ทำให้เรา
ประโยชน์หลายอย่าง
เดี๋ยวได้อย่างเพราะฉะนั้นถ้าสั่งให้ดีผู้ใหญ่เอาซื้อคามามีงบประมาณล้างข้างล่างแจกได้อีกประโยชน์ชาวบ้านได้เยอะเวลามีกิจกรรมทำน้ำกระชายงานได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใช่ไหมครับแล้วเมื่องานกระชายหรือว่ามีงานบุญมโหรสพอะไรต่างๆใช่ไหมครับเอาไปต้มเราก็ลดค่าใช้จ่ายในการไปซื้อตรงนั้นและได้ประโยชน์ด้วย
อ่าครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับ
ปลูกไปเรื่อยๆพ่อใหญ่ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วมีกลอยด้วยบ่
เขาเรียกอะไรนะกลอยกลอย ดูให้กลอย
มีไหม
นี่ครับ
โอ้
หน้าเดิม
ยังมีหัวไหม
เดิม
ไหนดูดูไหนดูหน่อยอันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
นี่
ไม่ใหญ่เรียกอะไรนี่
ตำปังจู
เนี่ยกลอย
ภาษาเขมรเรียกอะไรนะ
เปียงจู
บ่แต่ภาษาเราเรียกบักโกย
ไม่รู้
ตานี่เขาเรียกตำเปียงจู้บ่
เปียงจูบ้านผมเรียกบักโกย ลูกมันจะคันๆใช่ไหมกินลูกมันออกยังคันนิดนึงใช่ไหม
ทำวงทำวายไหม
อันนั้นละกอยไปไปดูกอยหน่อย
เปรี้ยว นี่ครับ
ไป มีป่าแล้วก็มีอาหารครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยหรอกอันนี้ต้นขโมย
ใช่กอยเป็นไร ฮะ
ไม่ใช่
คืออะไรล่ะ
แมนเต้ขโมย
โมใช่บ่
ไม่ใช่
มีป่าแล้วมีอาหารครับตรงนี้จะมีอาหาร
เออ
ไปเข้าไปข้างใน
ไหนไปดูครับไปดูไปดูข้างในตรงไหน
มามามาเนี่ยพี่มันจะตื่นแล้วเร็วเร็ว
อืม
พี่กลัวคนตื่นแล้ว
เป็นป่าช้าเก่าเนาะพ่อใหญ่ ป่าช้าเก่าแต่มาทำใหม่ก็เป็นป่าช้าใหม่ แต่ก่อนแต่ก่อนเขามาเผาผีบ่ครับหรือยังไง
เผาผี
สมัยก่อน
อ๋อทุกวันนี้ไม่ได้เผาเนาะ
เผาผีฟังผีอยู่นี่แหละ
บ่อ๋อเขาอนุญาตได้ท่านจะทินจะทางเลยจะที่
บอก
<laughs> เขาอนุญาตเหยียบย่ำ บอกแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะลูกหลานมาสร้างป่าให้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
เย็นเป็นสุขให้ต้นไม้โตๆไว
รักษาต้นไม้ด้วย
ครับ
เมื่อมีอะไรเมื่อมาขุดมานี่คุยแถวนี้ตัวอะไรชาวบ้านก็มาขุดเอาต้นเล็กไปปลูกที่อื่นอีก
อ๋อก็ยังดีเนาะยังดีมีการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้แออัดอยู่ที่เดียว มันก็แสดงว่ามันเป็นที่เพาะพันธุ์พันธุ์ไม้ด้วย
ครับ
อ๋อครับโอ้
คนเขาอยากได้ต้นยางนาเขาก็มาขุดเอาแถวนี้
มันมีหลายชนิดนะดูๆแล้วมันไม่ใช่แต่ยางนานะครับดูๆมันเป็นหลายอย่างอยู่ ต้นกระท้อนไม่มีก็มาขุดแถวนี้ไปปลูก เป็นที่เพาะพันธุ์พันธุ์ไม้ด้วยนะครับนี่ต้นอะไรเนี่ยอันนี้ทะยิงหรือเปล่านี่ไม่ใช่ ใช่ทะยิง ไม้ป่านานาพันธุ์ครับขึ้นอยู่ตามนี้ชาวบ้านก็เอามาขุดทางนี้ไปปลูกบ้างอะไรบ้างถ้าไม่งั้นไม่งั้นป่าตรงนี้เต็มแน่นอนครับ
เอาหัวหน้าเอาหน่อย
ไหน
ไหนมาโน้ย
แล้วที่
พิสูจน์พิสูจน์
อย่ามาไม่มอมจน
มันกลอยหรือไม่กลอย
เนี่ยอะไรเนี่ย
เอาพิสูจน์ดู
จึ๊ก
นะ
มันก็คล้ายๆกันนะไหนดู
สำโรง
ไหนดูครับ
ไม่ใช่มัน
อันนี้ใส่ รู้
กระดูด
เออกระด้วยนะกลอย
ก็กลอยแหละ
เออ
ทำไมจะไม่กลอย
แต่แต่ไม่มี
แต่ไอ้นี่ไม่ใช่แต่ไอ้นี่ใช่เนี่ยใช่ไหม
เออมันคนละเครือป่ะ
ไม่เกลืออยู่อยู่
อันเดียวกันไหม
เกยตาไทย
นี่คืออาหารป่านะครับอาหารอยู่ในป่า ไหนขุดขุดออกมาอีกดิ ขุดเง่าขุดหัวมาอีกนิดนึง
ใช่ไหม
มันจะใช่ไหมเอาไปดูข้างนอกจะรู้
ยงใช่เลย ไม่กิ๊กมือกยง
ปลูกป่าได้ได้อาหารป่า
เราไปรู้อันนี้
เออมันดั้งเดิมมัน
ได้
อะไรเนี่ยไม่ใช่เนาะไม่ใช่กลอย
ใช่ไหม แต่ก่อนเป็นหัวเหมือนไอ้นั่นกลมๆฮะ
นั้น
มันไม่ใช่กลอยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เขาขุดไปก่อนหรือว่าหัวมัน
อันนี้หัวยาได้ไหม
อ๋อ ฮะ คล้ายๆกลอยนะแต่
វត្តខ្មូរហ៎
เขาทำอะไร
ណាណា
เออนั่นแหละเขาใช้เขาใช้ประโยชน์ยังไงนี่
អ ឺ
ใช้ประโยชน์ยังไง
บ่รู้เลยว่าเขาเอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
แต่คล้ายๆกันกับอันนั้นเลยคล้ายๆกับกลอยแต่ไม่ใช่กลอยจะหัวกลมๆเนาะ
บ่แม่นก้อยมันต้องนิ่มกว่านี้
เออหัวกลม
ใช้แต่โมนะ
เออหรือมือมือវត្តខ្មូរនោះហើយបានថាអីបើជា ផ្លេច
โมก็ให้ได้ เอก กับ
ลืม
ซากีให้ก็ได้มั้งอะไร
ฮะ
ดำซากี อืมดำธนามเอง นี่เขาตัดเอาแล้วต้นหนึ่งตรงนั้นต้นยา
ตัด ต้นหญ้าเลยเพราะว่าถ้าตัดน้ำจะไหลไม่เครือนี่เนาะ ตัดออกถ้าเราไปป่าไปอะไรมันเวลาหิวน้ำก็ตัดเครือพวกนี้แหละมันจะมีน้ำ
อืมต้นต้นนี้แหละ
เถาวัลย์ตรงนี้ นี่
ไม่รู้
เอ่อบ้านผมเรียกอะไรคือคือเขือง นี่เป็นเครือเขืองเป็นอาหารอาหารคือกินยอดนะครับยอดขึ้นมามาใหม่แล้วก็เอายอดไปจิ้มน้ำพริก ไปไปทำเป็นอาหารได้ เครือเขือง กอใหญ่ด้วยครับ
เอา ก็เอาเอาไปต้มกินก็ได้
ยางนาสองนางนะครับ เป็นสองง่ามสองนางสองต้นขึ้นในเง่าเดียวกัน สวยนะครับตรงเลย นี่ก็เป็นป่าที่อยู่ข้างๆกับป่าชุมชนนะครับเป็นป่าของชาวบ้าน ที่ปล่อยไว้นะครับให้ขึ้นเองตามธรรมชาติก็สวยนะครับหลายชนิดไม้หลายชนิดครับและไม้ปลูกด้วยนะครับเป็นแถวเป็นแนว ก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ นะครับเพื่อลูกหลานเรา ในอนาคตเพื่อตัวเองเองด้วยนะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับ ป่าไม้เก่าๆที่ยังอยู่ ต้นไม้เก่าๆที่อยู่เป็นต้นยางนะยางขาวๆนะครับ มันต้นเล็กๆเหมือนกับต้นกระบากเลยนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรถึงหกสิบเมตรนะครับ
เพื่อฟ้าดิน
อายุก็ประมาณสามสิบปีขึ้นผมว่า
อันสดใส
คนโอบ
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย
ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ ผมกับรายการคนกับป่าจากช่องวสันต์ดาวเทียม
เพื่อฟ้าดิน
กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย